สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับสวัสดี FC ทุกท่านขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องของเราก็นำเสนอโพยที่มันน่าสนใจแล้วก็มาวิเคราะห์ มาเจาะกันว่าตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ เพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือลอตเตอรี่นะครับผมอ่ะเรามาดูการของแอดแพนแพงในคลิปก่อนของรอบนี้นะของรอบ 16 ธันวาคมเนี่ย พูดถึงเจนุกไปแล้วนะที่เข้า3ตัวตรงเนาะ เลข3ตัวก็จะมี503 250 513แล้วก็839อย่ามาดูกันว่าชนกับของแอดแพนแพนหรือเปล่าเพราะแพนแพนเนี่ยเข้า2ตัวมา2งวดติดแล้วนะนี่น่าสนใจนะก็คือเตะตามตั้งแต่งวดก่อนแล้วแหละ89ปั๊บ0550นะก็คือถือว่า2ตัวแม่นมากๆ2ตัวแม่นมากคือแอดแพนแพนก็เคยเข้าแบบ3งวดติดบ่อยนะ3งวดติดเนี่ยมาเรื่อยๆเหมือนกันแล้วก็แบบชอบเข้าแบบเผลอๆเนี่ยชอบเข้า3ตัวตรง3ตัวโต๊ดเลยนะโอ้ เพราะฉะนั้นงวดนี้มันน่าสนใจมากนะน่าสนใจมากนะครับว่าจะเข้า3ตัวตรงหรือโต๊ดเลยหรือเปล่านะอ่ะ ให้อะไรนะครับตอนนี้ออกมา2น่าจะเป็น2สูตรหรือเปล่าของแอดแพนน่าจะจริงทั้ง2นะแต่ว่ามันมี2สูตรอะก็เลยเดี๋ยวลงให้ทั้ง2สูตรเลยละกันนะครับผม สูตรแรกนะครับของแอดแพนแพนนะครับตัวสูตรนี้นะตัวนี้น่าจะชนกับสูตรนี้นะน่าจะเป็นอันเดียวกันนะเพราะว่ามันเรียงคล้ายๆกันนะครับ เป็นตารางนะครับให้1 4แล้วก็6 9แล้วก็จับกันนะครับจับกัน มี1 4 1 6นะครับ3 1 4นะครับ1 9นะครับ9 4แล้วก็8 1 4นะครับโดยที่ เข้า2ตัวมา2งวดแล้วนะนี่มันจากตรงนี้ละตรงนี้ละต่อไปโซนเนี้ยอาจจะเป็นไขว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเป็น1619นะน่าสนใจนะ1619นะแบบโควิด -19 เนี่ยเริ่มกลับมาระบาดอีกครั้งแล้วนะคือช่วงเนี้ยมันเริ่มกลับมาระบาดอีกครั้งละ เป็นไปได้นะที่เป็น1991เลย <laughs> เป็นไปได้นะเพราะช่วงหนึ่งมันก็ออก1991หลายรอบเหมือนกันนะ ตอนที่โควิดระบาดไปตอนนี้มันเริ่มกลับมาละพอหน้าหนาวแบบเชื้อมันอยู่ได้นานขึ้นนะพออยู่ได้นานขึ้นปั๊บ มันก็อยู่ตามที่ต่างๆได้ละคนไปสัมผัสไปโดนอะไรเงี้ยมันก็ เข้าไปนะครับก็เป็นโควิดได้เหมือนกันนะหลายๆอันนะครับผมคนก็แบบ แพร่กันง่ายนะอยู่ในอากาศได้นานขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือของแอดแพนแพนพารวยแต่ว่าของแอดแพนแพนเนี่ยตอนนี้ออกมา2โพยนะขอลงให้2อัน ซึ่งเลขมันคนละตัวเลขมันคนละตัวมีเลยเฮ้ยเราอันไหนล่ะอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะจริงทั้งคู่แต่คนละสูตรก็ได้นะอาจจะจริงทั้งคู่แต่ว่าเป็นคนละสูตรนะครับผมอ่ะ ก็คือดูด้านนี้นะครับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือ เป็น528เนาะแล้วก็825คือตัวกลับนั่นแหละแล้วก็52 82 85แต่เลขคนเห็นว่าเลขคนละชุดเลยนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับคนละชุดไม่เหมือนกันเลยอ่ะ แล้วก็52นะครับ82 85นะครับในชุด2ตัวนะครับ สูตร2ตัวล่างนะครับเน้น0กับ3ก็คือ0330นะครับ0330นี่ชนข้างจะชนกับของเจนุกนะเจนุกมันจะมีตัวอย่างเงี้ยเจนุกมี03ตรงนี้นะครับผมตัวอื่นชนไหม52 52 52ก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะชนอย่างเงี้ยนี่ก็คือ03กับ52ที่อยู่ตรงเนี้ย2อันนะครับผมถ้าจะชนนะถ้าเกิดตัวนี้นะ52 03อัน2ตัวโพยเนี้ยน่าจะชนอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย ไม่ชนนะไม่ชนกับของเจนุกนะอันนี้ของเจนุกเนาะ พอเราเทียบดูแล้ว เหมือนจะไม่ชนนะอ่ะภาพรวมก็ประมาณนี้ในการใครเจ้าของแอดแพนแผนส่วนจะเน้นไปที่2ตัวเนาะแต่ว่าการ3ตัวไว้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเข้าบ่อยเหมือนกันนะเข้าอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับชุด3ตัวตรงกับโต๊ดนะแต่ส่วนใหญ่มันจะเข้าโต๊ดนะของแอดแพนแผนเนี่ย ก็คือแบบ314 814 2ตัวนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากๆนะอ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะไปเทียบกับ เดี๋ยวเอาต่อไปเป็นคู่ครบบนมาครบบนก่อนบางคนที่เข้า3ตัวหลายงวดละเดี๋ยวเรามาดูกันนะถึงว่าในคลิปต่อไปนะครับว่าไอ้ตัวมาครบบนเนี่ย เป็นยังไงแล้วมันจะเข้าต่ออีกหรือเปล่านะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม